สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องเทรดเดอร์สายมั่วนะครับ EP นี้เป็น EP 2 ครับ ก็จะมาแนะนำการอ่านโครงสร้างตลาดในตลาดจริง แล้วก็แนะนำการเทรดโดยการอ่าน Market Structure ด้วยการตีเส้นฟิโบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งดูกราฟเงินปอนด์ดอลลาร์อยู่นะครับ ที่กราฟ 1 ชั่วโมงของวันที่ 3 มกราคม ปี 2022 นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผม โอเค งั้นก็มาเริ่มจากฝั่งซ้ายของกราฟเลยนะครับ เราจะเห็นว่าจากจุดนี้เนี่ยราคาเกิดการ expansion ใช่ไหมครับ การ expansion หรือการขยายตัวของราคานะครับ มีแรงซื้อผลักดันราคาขึ้นมา ต่อเนื่องขึ้นมาเลยนะครับ ใครซื้อครับ ในตลาด Forex ไปศึกษาผู้เล่นดูนะครับว่าใครเป็น player ที่อยู่ในตลาดนี้นะครับ ทุกอย่างมีเหตุผลนะครับในตลาดนี้ถ้าเราศึกษาดีๆ แต่ว่าเราจะยังไม่คุยกันตรงนี้ เราเอาแค่การอ่านโครงสร้างตลาดแล้วก็มาฝึกเทรดง่ายๆ โดยการใช้การอ่าน Market Structure แล้วก็ตีเส้นฟิโบนะครับ เล่นไปตามการ retracement โอเค เกิดตรงนี้เกิดการ expansion ขึ้นมา แล้วก็ retracement expansion retracement เป็นการสวิงนะครับ swing high swing high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือธรรมชาติของตลาดนะครับในเทรนขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ ผมเลยพยายามแนะนำให้ทุกคนนะครับ พยายามมองกราฟเป็นการสวิงของพฤติกรรมราคา มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายกว่าการไปจำ pattern นะครับ บางทีเราไปจำ pattern ว่าตรงนี้เป็น bearish bullish engulfing ว่ามันต้องขึ้นแรงๆนะครับ มันก็ไม่ขึ้น หรือมันเป็นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น bearish engulfing ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าถูกไหมนะผมไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่ มันจะลงหรือเปล่าเรามันอาจจะเนี่ยเห็นไหมมันเราพอเราเข้าคิดว่ามันจะลงเข้าปุ๊บ มันกลับดีดมา อาจจะตั้ง stop loss ที่ตรงนี้ชนเรียบร้อยนะครับ พยายามมองให้เป็นการสวิงนะครับอย่าไปยึดติดกับรูปแบบแท่งเทียนมากเกินไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาพาเริ่มอ่านตั้งแต่จุดนี้แล้วกันเนาะเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องเทรดเดอร์สายมั่วนะครับ ได้เห็นตัวอย่างแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว เรื่องนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ผมก็จะทำให้กับเทรดเดอร์มือใหม่ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้พฤติกรรมราคานะครับ เกิดการ expansion ขึ้นมาทำเป็น higher high เนาะ และมีการ retracement กลับลงมาไม่ได้ break higher low ตรงนี้ ตรงนี้ก็กลายเป็น higher low พยายามฝึกทำแบบนี้นะครับ พยายาม mark ไว้ถ้าเราเข้ามาในตลาดใหม่ๆ มันจะช่วยทำให้เรามีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ตลาดไปด้วยนะครับเอ้ยมันก็จะเกิดความสงสัยเฮ้ยทำไมมัน swing high แล้วมันมา higher low ตรงนี้วะ อะไรมันอยู่ตรงเนี้ย มันจะเกิดความสงสัยนะครับ เราจะทำให้เรา ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ และทีนี้พอเกิด high low ปุ๊บราคาก็เกิดการ expansion ขึ้นมาอีกนะครับ break high ตรงนี้ high เดิม เป็นการ break market structure เดิมเพื่อทำ high ใหม่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น higher high โอเค เดี๋ยว mark ตรงนี้ไว้ด้วยการ break market structure นะครับ หรือการทะลุผ่านโครงสร้างตลาดเดิม ผมใช้ตัวย่อเป็น BMS นะครับ หรือจะเป็น break of structure ก็ได้นะครับ BOS แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ทีนี้ตลาดก็ retracement กลับลงมาทำเป็น higher low ทำไมต้องกลับมาจุดนี้วะ ใช่ไหมน่าสงสัยไหม แล้วก็สวิงเป็น higher high break market structure เหมือนเดิม mark ไว้ครับทำเล่นๆไปเวลาว่างนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ตลาดไปวันละเล็กวันละน้อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ retracement กลับลงมา ตรงนี้ไม่ break high ก็ low เดิม ตรงนี้ก็กลายเป็น high ก็ low ได้อยู่ โอเค ก็เกิดการ expansion กันอีกใช่ไหมครับ break high เดิมตรงนี้ ไปทำ high high ใหม่ ค่อยๆทำไปครับ ถ้าเราเข้าใจมันมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะมี อะไรให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ สมัยผมเทรดใหม่ๆผมก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันครับเรื่องพวกนี้ นั่นแหละวิ่ง หาเข้าหา indicator อย่างเดียวนะครับ พอเวลาผ่านไปหลายปีก็เพิ่งมานั่งเรียนรู้นี่แหละ กว่าจะเข้าใจตลาดได้จริงๆนะครับ ก็นะ ก็ไม่ว่ากันครับ ทางใครทางมันชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ high low กลับมา โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวอย่างการอ่าน Market Structure นะครับ หรือโครงสร้างตลาด ไม่ยากเกินไปเนาะ แต่ถ้าดูย้อนหลังเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามึนนะครับ แต่ ที่จริง มันจะเห็นโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ มันก็ไม่ได้บ่อยหรอกนะครับ ที่มันจะอ่านได้ง่ายขนาดนี้ เพราะส่วนใหญ่มันกราฟมันจะผล ช่วงนี้กราฟมันจะมีความผันผวนสูง มันไม่มีหรอกว่า จะมา high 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 low high low อะไรเงี้ยมันมีโอกาสน้อยครับ นานๆทีมาทีจริงๆ แต่ก็พยายามมองให้เป็นการสวิงนะครับ แล้วก็ดูว่าการมัน break market structure ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ จะเป็นตัวช่วยให้เราได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ มันอาจจะไป break high high เดิมขึ้นไปนะครับทำ market structure ไป break market structure แล้วก็ทำเป็น high high ใหม่ หรือว่ามันจะ break high low นะครับทำเป็น เริ่มจะมีอาการอยากเปลี่ยนเทรนหรือเข้าสู่ sideway แล้วนะครับ เพื่อรอ ข่าว non farm payroll หรือเปล่าวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไว้ลองไปติดตามต่อดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับการเทรด โดยการ อ่าน Market Structure นะครับ เราก็จะเทรดโดยการดูการ retracement นะครับ ที่มัน retracement กลับมาตรงนี้ พักตัวนะครับ ตรงนี้แหละจะเป็นจุด ความเสี่ยงต่ำนะครับ ที่เราจะเข้าไปเล่นเวลาเราเข้าเล่นตามเทรน นะครับ เล่นตามจุด high low high low จะเป็นจุดที่ความเสี่ยงต่ำแต่ว่า มันไม่ใช่ทุก high low ที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ ผมจะเล่นตาม Premium Discount นะครับ ผมก็จะใช้เส้น Fibo นะครับ ตีจาก จุดต่ำสุดไปถึงจุดสูงสุดของการสวิงนะครับ ผมก็จะดู Premium Discount นะครับ ถ้าเป็นในตลาดของเทรนขึ้นเนี่ยจะดูเราจะเทรดตามตลาด Discount นะครับ ตลาด Discount ในความหมายของผมเนี่ยผมจะดู ว่าราคาเนี่ยมันลงมาต่ำกว่าจุดสมดุลหรือเปล่า จุดสมดุลก็คือ 50% ของเส้น Fibo นะครับ ระหว่าง 0 ถึง 100 นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า จุด equilibrium เนี่ยจุดสมดุล โซนตรงนี้ ที่ต่ำกว่า equilibrium เนี่ยคือ discount นะครับ discount zone หรือเป็น fair value price นะครับ หรือราคาที่ สมเหตุสมผลที่จะเข้าไปเล่นนะครับ โอเค ซึ่ง ผมก็จะโฟกัสที่ โซน 62% จนถึง 79% ที่เป็นหลักนะครับ โอเคเนาะนี่คือความหมายของว่า discount ถ้าเป็น premium ก็ในทางตรงข้ามกันครับ ราคาก็มากกว่า 50% หรือมากกว่าจุดสมดุล ก็จะเป็นโซนพรีเมียมนะครับ ก็จะเป็น มูลค่าที่ สมเหตุสมผลในการที่จะเล่น การ sell การ short sell นะครับ ในขณะที่เป็นเทรนขาลงนะครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ การสวิงแรกเนี่ยมันราคามันมาพักตัวแค่จุดสมดุล จะเข้าเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะตั้ง stop loss มาที่ 100% ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ประมาณ 479 จุด เล่นได้นะครับ ก็จะมาปล่อย ทำกำไรที่ high เดิมนะครับ หรือ break market structure เดิมขึ้นมาสัก 100 จุดนะครับ แต่ว่ามันดูมองจาก risk reward แล้วมันไม่คุ้มค่านะครับ ก็จะรอเล่นในจังหวะ ที่มัน discount จริงๆ ก็คืออยู่ในโซนของ 72 62%ถึง 79%นะครับ โอเค นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้โอเคเลย ลาก Fibo swing low ไป high ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ราคาลงมาในโซนของ discount zone นะครับ เราก็จะเข้าเล่นตรงนี้แหละ ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ถ้าจะเล่นในเทรนขึ้น เราก็จะเข้าซื้อที่ตรงนี้นะครับ 79% ราคาลงมา สะสมนะครับ position buy ที่ order block นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการ expansion ขึ้นไป แล้วก็จะเล่นตรงนี้นะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ order block อะไรพวกนี้เกี่ยวกับ liquidity ผมยังสอนไม่ถึง ยังแชร์ไม่ถึงนะครับ ไม่เชิงกับสอนหรอก มาแชร์ไอเดียให้ทุกคนได้ไปศึกษาต่อเฉยๆนะครับ ก็จะเข้าที่ 79% stop loss นะครับ ก็จะไท stop loss หน่อยอยู่ที่ประมาณ ตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ 150 จุดละกันนะครับ ก็จะมาปล่อยขายที่ high เดิมนะครับ ประมาณ high เดิม 500 ประมาณ 533 จุด 533 จุดหารด้วย 150 ก็ประมาณ risk reward ก็ประมาณ 1 ต่อ 3.5 นะครับ โอ้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้ามันผิดก็คือผิดนะครับ ถ้ามันลงมา stop loss ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอเดียในการเทรด การ เล่นตาม Market Structure ผมก็จะเล่นตาม Premium Discount แบบนี้แหละนะครับ ดู ว่ากราฟมัน retracement กลับมาในโซน discount ไหมนะครับ ก็จะเป็นจุดความเสี่ยงต่ำนะครับ ที่เราจะเข้าเล่น แล้วก็จะไปปล่อยทำกำไรอยู่ที่จุด high เดิม หรือว่าเหนือจุด high เดิมอีกไปประมาณสัก100ถึง150 จุดนะครับ ก็จะได้ risk reward ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่า ยังไงผมมาแค่มานำเสนอไอเดียนะครับ ก็ลองเอาไป back test กันดูนะครับ ยังไงก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะปกติผมชอบแบบจะทำเป็นหลักการทฤษฎีให้ก่อน อันนี้มาด้นสดเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ไว้ค่อยว่ากันในโอกาสหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ได้เห็นไอเดียในการเทรด โดยการอ่านโครงสร้างตลาดนะครับ แบบง่ายๆ โดยการใช้ตีเส้น Fibo ดูการ discount ของราคาในการเทรดตามเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรด เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกับ Trader Sai Mour นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ